ฮะอะไรนะ CHG ลั่น คิว สอง โตสวน low season โบรกคาดกำไร สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านโต แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ CHG แย้มผลงานไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โตสวน low season เตรียมแจ้งงบ สิบหก สิงหานี้พร้อมส่งซิกครึ่งปีหลังโตกว่าครึ่งปีแรกแน่นอน รับอานิสงส์ high season ธุรกิจโรงพยาบาล หนุนผู้ป่วยแห่ใช้บริการโรคทั่วไป โรคยาก และโรคประจำฤดูแน่น ดันอัตราครองเตียงศูนย์ย้ำรายได้ปีนี้โตถึง สอง หลัก โบรกเชียร์ซื้อเป้าราคา สามจุดห้า บาท คาด คิว สอง เบ่งกำไรสุทธิ สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาท โต แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านเทคนิคครับ หลังจากที่ CHG ราคาหลุด สองจุดเจ็ด บาทลงไป ราคาตอนนี้ถือว่าเป็นแนวโน้มลงและยืนยันการเป็นแนวโน้มลงเต็มพิกัด โดยมีแนวรับถัดไปอยู่ที่ สองบาทสามสิบ และก็ สอง บาท และก็บาท แปดสิบ ต่อไป ตอนนี้ยังถือว่าเป็นแนวโน้มลงอยู่และยังหยุดการลงไม่อยู่ เพราะฉะนั้น CHG ตรงนี้ถ้าจะไปเป้าที่โบรกให้ สามจุดห้า อาจจะต้องรออีกนานพอสมควร ไม่น่าจะใช่ในปีนี้อาจจะเป็นปีหน้าปีนี้เต็มที่มองว่าลงมาถ้าแนวรับรับอยู่แถว สองบาทสามสิบ หรือ สอง บาทหรือบาทแปดสิบ มองแค่ rebound เป้าให้ไว้ประมาณ สองจุดเจ็ด แล้วก็ สาม บาทแถวๆนี้ ถ้าราคาขึ้นมา test สองจุดเจ็ด และ สาม บาท มองว่ามีสิทธิ์ย่อยหนึ่งรอบ และถ้าย่อไม่หลุดรอบหน้าและเก็บหุ้นคืนได้ โอกาสที่เห็น สามบาทห้าสิบ ในปีหน้าถึงจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้รอดูก่อนว่าแนวรับตรงไหนจะรับอยู่ แล้วค่อยเข้าไปเล่นครับ ถ้ารับไม่อยู่โอกาสลงเสมอ หรือถ้ารับอยู่ rebound ขึ้นมา ยังมองว่ามีสิทธิ์ที่จะลงต่อหนึ่งรอบอาจจะชะลอการลงทุนและดูออกไปก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ในช่วงนี้ อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ